วันนี้เราได้มีโอกาสไปตามกระแสนะคะ ที่ขึ้นใน TikTok นั่นเอง ก็คือ Hong Sieng Kong ตั้งอยู่ที่ตลาดน้อยนะคะ เราก็มีบรรยากาศนั่งริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง ในร้านเนี่ยก็จะมีของเก่าๆนะคะ แล้วก็ มีกาแฟอร่อยๆ ขนมอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ ร่มรื่นสะดวกสบายนะคะ มีคนถามว่าทำไมเราชอบไปเที่ยวคนเดียว การได้เที่ยวคนเดียว มันได้ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวเอง ได้ทำอะไรด้วยตัวเอง ได้ใช้ความคิดโลดแล่นไปกับตัวเอง ได้กินกาแฟแก้วเดียว ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้มีใครนะคะ การที่เราได้อยู่ ได้ออกไปใช้ชีวิตคนเดียว การไปเที่ยวคนเดียวไม่ใช่เพราะเหงานะคะ แต่เราแค่ออกไปใช้ชีวิต ให้เราปลอดโปร่ง สมองปลอดโปร่งนั่นเอง แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ และติดตามกันต่อไปว่าเราจะไปที่ไหน ขอบคุณค่ะ